สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นป .2 นะคะ วันนี้พบกับครูอุ้ยเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่อง การออกแบบคำสั่งและตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมีวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอประกอบการสอนนะคะ ให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษานะคะ การมอบหมายงานในวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนถ่ายวิดีโอนะคะ บอกปัญหาและก็วิธีการแก้ปัญหาที่พบนะคะในชีวิตประจำวัน 1 อย่างนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาใน Google Classroom นะคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะ ไม่สามารถส่งเข้ามาใน Google Classroom ได้นะคะ ครูอนุญาตให้ส่งเข้ามาใน LINE ได้นะคะ แล้วก็ส่งข้อความมาบอกครูนะคะว่าส่งการบ้านเข้ามาใน LINE แล้ว หรือว่าไปคอมเมนต์ใน Google Classroom ก็ได้นะคะว่าไม่สามารถส่งงานได้เดี๋ยวคุณครูจะไปตามงานเอาใน LINE นะคะในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้เขียนโปรแกรมแล้ว แต่ว่าไม่ใช่เป็นโปรแกรมยากๆนะคะ นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนรอดูในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วเจอกันครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย